พกพาความสดชื่นไปทุกที่นะครับ ด้วย YOTEX คั้นน้ำผลไม้แบบพกพาขนาด 340 มิลลิลิตรนะครับ ชาร์จง่าย ใช้งานสะดวกทุกที่ทุกเวลา เติมพลังชีวิตทุกที่ทุกเวลาด้วย YOTEX เครื่องปั่นน้ำผลไม้แบบพกพาครับ 340 มิลลิลิตร พร้อมใบมีด 8 ใบ และก็ระบบชาร์จไร้สาย USB ครับ ค้นพบประสบการณ์ใหม่ในการคั้นน้ำผลไม้ที่สะดวกสบายและรวดเร็วนะครับ ไปกับ YOTEX นะครับ เครื่องคั้นผลไม้น้ำผลไม้แบบพกพาที่สามารถพกพาติดตัวไปได้ทุกที่ ด้วยขนาดกระทัดรัดน้ำหนักเบาเพียง 491.5 กรัม คุณสามารถพกพาไปใช้ในงานทุกที่ทุกเวลาไม่ว่าจะเป็นที่ทำงานฟิตเนสหรือว่าแม้แต่การเดินทางท่องเที่ยว ฟีเจอร์เด่นนะครับ 8 ใบมีดทรงพลังมาพร้อมกับใบมีด 8 ใบที่สามารถหมุนด้วยความเร็วสูง 22,000 รอบต่อนาที ช่วยให้การคั้นน้ำผลไม้ของคุณนะครับเป็นเรื่องง่ายและรวดเร็วนะครับ ความจุ 340 มิลลิลิตรครับ ขนาดความจุที่เหมาะสมสำหรับการทำน้ำผลไม้ที่สดใหม่ได้ทุกเมื่อนะครับ USB ชาร์จไร้สาย ด้วยระบบการชาร์จไร้สายผ่านพอร์ต USB ที่กันน้ำ คุณไม่ต้องกังวลเรื่องสายไฟที่เกะกะอีกต่อไปนะครับ การป้องกันสวิตช์คู่นะครับ ระบบดับเบิลคลิกเพื่อเปิดใช้งานช่วยป้องกันการเปิดเครื่องโดยไม่ได้ตั้งใจนะครับ วัสดุคุณภาพสูงนะฮะทนทานต่อการใช้งานพร้อมฝาปิดชิลพอร์ตชาร์จ เพื่อป้องกันน้ำเข้านะครับ มั่นใจในคุณภาพผลิตภัณฑ์ YOTEX ทุกชิ้นมีการรับประกันคุณภาพ หากคุณพบปัญหาใดหลังการใช้งาน ก็ทางเรายินดีให้บริการด้วยความเต็มใจครับ เพียงแจ้งผ่านเรามาทางแชทนะครับ ก็เราจะพร้อมที่จะช่วยแก้ไขปัญหาของคุณได้อย่างรวดเร็วทีเดียวนะครับ เติมเต็มชีวิตด้วยน้ำผลไม้สดชื่นง่ายๆ ด้วย YOTEX คั้นน้ำผลไม้แบบพกพาที่พร้อมเพื่อนคู่ใจในการดูแลสุขภาพของคุณ สั่งซื้อเลยวันนี้รับสินค้าภายใน 2-3 วันนะครับ กดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่ได้แนบมาพร้อมนี้ครับ